สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch five วันนี้ผมก๊อฟ Catch five จะมาแนะนำเทคนิควิธีการเช็ครายชื่อคนที่ถูกบล็อกใน LINE นะครับต้องบอกว่าแอปพลิเคชัน LINE นะครับเป็นแอปยอดนิยมของคนไทยใช่ไหมครับซึ่งเราสามารถติดต่อสื่อสารกับบุคคลก็ได้นะครับหรือบริการต่างๆก็ได้ อย่างเช่น ตอนนี้ห้างร้านหลายห้างร้านเนี่ยก็จะมีการให้เรา add ในส่วนของตัว LINE เข้ามานะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยพอเรา add ไปปุ๊บเนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นมาเยอะแยะเลยนะครับบางทีเนี่ยเราก็รำคาญแล้วก็บล็อกไว้ใช่ไหมครับหรือบุคคลนะครับที่อาจจะรู้จักหรือไม่รู้จักเนี่ยมีการ add เข้ามาเนี่ยบางทีเราไม่รู้จักเราก็บล็อกไว้นะครับแต่ถ้าเกิดเราต้องการนะครับกลับมาใช้งานอย่างเช่น ตัวบริการต่างๆของผู้ให้บริการเนี่ยเราสามารถกลับมาดูว่ารายชื่อของเขาถูกบล็อกไว้หรือเปล่านะครับเพราะว่าเหตุการณ์หนึ่งพี่ก๊อฟเคยไปใช้บริการบริการหนึ่งแล้วเผอิญว่าเอ๊ะจะหาในตัวของแอปเขาเนี่ยเผอิญว่าเอาหาไม่เจอที่แท้ก็ไปบล็อกไว้ก่อนนะครับพอดีเขาโฆษณาเยอะแล้วก็เลยบล็อกไปคราวนี้จะกลับมาใช้ใหม่แล้วก็ทำการไปปลดล็อกนะครับปลดบล็อกเขานะครับซึ่งขั้นตอนในการเช็ครายชื่อและการปลดบล็อกนั้นทำยังไงไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเช็ครายชื่อคนที่ถูกบล็อกใน LINE นะครับบางทีเราตั้งใจบล็อกก็มีนะครับหรือบางทีเนี่ยเรารำคาญเราเผลอไปบล็อกก็มีนะอันนี้เราสามารถมาเช็คได้แล้วก็ปลดบล็อกได้ด้วยนะครับเริ่มต้นก็คือเข้ามาที่ LINE ครับกดเข้ามาที่ LINE นะครับกดเข้ามาที่ LINE ปุ๊บเข้ามาหน้าหลักนะครับให้กดมาที่รูปในเรื่องของการตั้งค่าครับการตั้งค่าด้านบนนะครับที่รูปฟันเฟืองนะครับนะครับฟันเฟืองนะแตะเข้าไปครับ เมื่อเราแตะเข้ามานะครับเลื่อนลงมาหาคำว่าเพื่อนครับเพื่อนนะครับเนี่ยนะครับเพื่อนนะครับที่รูปคนนะครับตรงนี้นะครับแตะเข้าไปครับ จากนั้นนะครับเลื่อนมาที่หัวข้อบัญชีที่ถูกบล็อกครับบัญชีที่ถูกบล็อกนะครับตรงนี้นะแตะเข้าไปครับ เมื่อเราแตะเข้ามานะครับเราก็จะมีรายชื่อคนนะครับที่เราเคยบล็อกไปนะครับเราสามารถเลือกปลดบล็อกได้นะครับอ่าเราก็เลือกไปเลยครับว่าเราต้องการปลดบล็อกใครนะครับอย่างสมมุติว่า อย่างสมมุติว่าพี่ก๊อฟต้องการปลดบล็อกอ่ะเสือร้องไห้นะครับหรือหมอพร้อมเนี่ยนะครับสองอันนี้นะครับพี่ก๊อฟก็แตะเข้าไป นะครับแล้วก็กดคำว่าปลดบล็อกนะครับปลดบล็อกนะครับตรงนี้นะครับแตะเข้าไปปุ๊บนะครับเนี่ยนะครับเขาก็จะบอกว่าต้องการปลดบล็อกหรือไม่นะครับถ้าต้องการปลดบล็อกนะครับก็กดปลดบล็อกได้เลยนะครับอ่ะพี่ก๊อฟกดปลดบล็อกปุ๊บนะครับ คราวนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยนะครับเราอาจจะบล็อกเพราะว่าบางทีเนี่ยเขามีข่าวสารมีการอัปเดตโปรโมชั่นจนน่ารำคาญบางทีเราก็บล็อกไปนะครับอันนี้เราก็สามารถปลดบล็อกได้นะครับอันนี้นะครับขั้นตอนในการเช็ครายชื่อคนที่เราบล็อกไว้ใน LINE นะครับอาจจะช่วยในการแก้ปัญหาว่าเอ๊ะบางทีเราหาจะใช้บริการเขาแล้วหาไม่เจอนะครับก็มาเช็คตรงนี้นะครับบางทีเราอาจจะบล็อกเข้าไปเผลอบล็อกเข้าไปนะครับเราก็มาปลดบล็อกได้ครับและนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจพวกเรานะครับสามารถกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไปหรือจะกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five ครับ